ปรากฏการณ์ลูกหนังคูราเซาเข้ารอบฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ชาติที่เล็กที่สุดในโลกอย่างคูราเซาสร้างเรื่องสุดช็อกหลังเสมอกับจาไมกา 0-0 และคว้าตั๋วฟุตบอลโลก 2026 ได้สำเร็จ ประเทศนี้มีประชากรประมาณ 150,000 คนเล็กกว่าไทยเราถึง 1,155 เท่านะครับ แต่ปีนี้เนี่ยลุกขึ้นมาทำลายสถิติทีมที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกมากมาย เฮดโค้ชหัวเรือใหญ่อย่างดิกเอ็ดโวคาร์ดในวัย 78 ปีเนี่ยก็จะกลายเป็นกุนซือที่อายุมากที่สุดในการคุมทัพมาลุยฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วย การเพิ่มทีมเป็น 48 ชาติช่วยส่งผลให้คูราเซาเนี่ยได้เป็น1ใน 4 ทีมน้องใหม่ที่ได้เข้ามาร่วมในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ มีแคปเวิลด์อุซเบกิสถานและจอร์แดน จูนินโย บาคูน่านักเตะในชุดนี้เนี่ยได้กล่าวด้วยความสุดตื้นตันนะครับว่ามันบ้ามากๆ และดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติคูราเซานะครับ นักเตะส่วนใหญ่ของชาตินี้เนี่ยก็จะเกิดในเนเธอร์แลนด์นะครับ แต่เลือกเล่นให้คูราเซาเพราะว่ารากฐานของครอบครัว และหลายๆคนเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในอังกฤษ เพื่อนๆคอบอลมีความเห็นว่าไงกับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกับผมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ทีมชาติไทยของเราทำได้บ้างนะครับ เพราะคนไทยอย่างเราเนี่ยถ้าลุกมาทำอะไรจริงๆจังๆเนี่ยจอร์จมองว่าประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย